In the eye.
ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPGM Channel นะครับวันนี้ผมไอ้แบงค์จะมาแนะนำนะครับการลง Out Wall นะครับหรือกำแพง ห้า ด่านนั่นเองหรือ ห้า ด่านที่เขาเรียกกันนะครับด่านแรกนะครับ ก็นะครับไอตัว กงจักรนี้นะครับมันจะวิ่งไล่ตามคนที่ลากมันนะครับถ้าใครมีเพื่อน step ดีๆก็ให้เพื่อนลากให้ก็ได้แล้วเราวิ่งผ่านไปนะครับหรือว่าถ้าเพื่อนๆขี้เกียจลากนะครับก็ให้เพื่อนๆ เอ่อเดินนะครับเดินชิดซ้ายนะครับซ้ายนะครับตามตามที่ผมเดินตอนนี้นะครับเดินชิดซ้ายนะครับแล้วมันจะไม่วิ่งตามนะครับนะเอ่อด่านนี้ก็ง่ายๆครับปิดมอนนะครับปิดมอนตามเวลาที่กำหนดนะครับเอ่อการลงห้าด่านเนี่ยผมแนะนำให้เอา damage ไปเยอะๆนะครับแล้วก็แนะนำพระเอาพระไปด้วยนะครับลงห้าด่านปั๊มยาปั๊มยาไม่ได้นะปั๊มยาไม่ได้นะครับคุณต้องให้พระช่วยแล้วก็ระวังกงจักรให้ดีนะครับมันจะมีจุดยืนอยู่ สองสาม จุดเห็นไหมครับแนะนำนะครับให้เอาธนูกับปืนไปสักสี่คนก็ยังดีนะครับธนูกับปืนนะที่เหลือเป็นดาบเป็นหมัดให้คอยลากก็ยังดีนะครับนะเน้น damage นะครับ map ห้าด่านนี้เน้น damage หนักๆนะครับแรงๆนะครับมันจะต่างกับสามสิบชั้นนิดนึงนะครับตรงที่เราต้องอัด damage หนักๆทำเวลาเร็วๆนะครับก็เอ่อถ้าใครลงได้ทุกวันก็ดีมากเลยนะครับมันจะ drop พวกเอ่อตัวยาใช่ไหม drop พวกตัวยา drop พวกผลึกต่างๆนะครับก็ไม่ง่ายสำหรับผมมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเท่าไหร่แต่มันต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะครับเออวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับให้เป็น step ดีๆนะครับแล้วก็ไอ้มอนพวกเนี้ยค่อนข้างจะตีแรงนะครับก็คอยให้เพื่อนๆชุบเออคอยให้พระชุบฮิวอยู่ตลอดนะครับนะไปด่านแรกจบแล้วนะครับด่านแรก follow ได้เลยนะครับใครเล่นไม่เป็น follow ตามผมได้เลยนะครับด่านที่สองลุย ด่านที่สองนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับให้ตี monster ในเวลาที่กำหนดนะครับใครเข้ามากด เอฟ เก้า เปิดด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะมองไม่เห็นลูกไฟเดี๋ยวจะมีตัวอย่างจังหวะที่ผมวิ่งชนลูกไฟนะครับเพราะผมไม่ได้เปิด เอฟ เก้า นะครับตายเนี่ยครับมันจะมีลูกไฟนะครับมันจะมีลูกไฟด้วยนะครับก็ให้เพื่อนๆระวังเปิด เอฟ เก้า ให้ด้วยนะครับถ้าไม่เปิดยังไงก็มองไม่เห็นนะครับ เหมือนเดิมครับเงื่อนไขครับตี monster นะครับทุกตัวนะครับภายในเวลาที่กำหนดนะครับผมไม่ชัวร์ว่า monster มันเกิดซ้ำหรือเปล่าหรือว่าต้องวิ่งลากตีเรื่อยๆนะครับด่านนี้มีหมานะครับแต่หมาจะไม่วิ่งไล่เด็ดขาดนะครับหมาจะไม่วิ่งไล่ถ้าเราไม่วิ่งไปเหยียบหน้ามันนะครับนะมันจะไม่วิ่งไล่เลยนะครับถ้าเราไม่วิ่งไปชนอ่ะนะครับมันจะไม่ไล่นะครับให้เราวิ่งใกล้แค่ไหนมันก็ไม่ไล่ถ้าเราไม่วิ่งไปทับตัวของมันนะครับมันจะไม่ไล่เด็ดขาดนะ <laughs> ก็ระวังลูกไฟให้ดีนะครับระวังลูกไฟให้ดีนะครับด่านนี้ตี monster เท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบตัวหรือเปล่านะครับผมไม่ชัวร์หนึ่งร้อยยี่สิบตัวหรือไม่ก็หกสิบตัวเห็นไหมวิ่งใกล้แค่ไหนมันก็ไม่ไล่ครับถ้าเราไม่วิ่งไปเหยียบหน้ามันนะครับนะก็ เอ่อมอนนะครับจะเกิดเรื่อยๆนะครับจะมีท้ายกองกลางกองแล้วก็หัวกองนะครับก็ให้นักหมัดหรือ เอ็กตีมนะครับเป็นคนวิ่งลากนะครับนะครับเห็นไหมเห็นไหมต้องวิ่งไปสกิดจริงๆไม่งั้นหมาไม่กัดนะครับนะโอเคครับตัดมาด่านที่สามนะครับด่านที่สามนี้นะครับเขาจะให้เราตี monster หนึ่งตัวนะครับเป็นบอสหนึ่งตัวอยู่ตรงกลาง map นะครับ แบบนี้ง่ายๆนะครับง่ายมากขอให้เพื่อนๆวิ่งหลบกงจักรให้ดีๆนะครับแล้วก็ตีปรมาจารย์ตาบอดตัวเดียวถือว่าจบนะครับนะเกมจบนะง่ายๆนะครับง่ายๆเพื่อนๆต้องใช้เทคนิคการหลบให้ดีๆนะครับไม่งั้นมึงชิบหายแน่นะครับนะเห็นไหมมันจะมีช่องวิ่งผ่านอยู่นะครับช่องนี้นะครับนะ เรียบร้อยนะครับวิ่งผ่านตี monster นะครับตรงกลางตัวเดียวจบนะครับ กงจักรพวกนี้จะไม่ไล่นะครับกงจักรพวกนี้จะไม่ไล่นะครับไอ้ที่มันวิ่งผ่านอยู่เห็นไหมมันจะไม่ไล่นะครับ ถ้าไม่เล่นโง่ครับไม่ไล่แน่นอน <laughs> มอนในห้าด่านเนี่ยนะครับไอ้ มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับแต่มันเยอะและเลือดเยอะนะครับไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะนะครับสามารถปิดได้ง่ายครับจบแค่นี้นะครับ ง่ายไหมนะครับสำหรับคนลงห้าด่านไม่เป็นนี่จะเป็นพื้นฐานเลย โอเคครับด่านที่สี่นะครับด่านที่สี่ก็จะให้เราปิด monster นะครับ เอ่อตามเวลานะครับตามเวลานะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับ เอ่อ เหมือนเดิมครับด่านนี้หมามันจะไม่ไล่เหมือนเดิมนะครับแต่เราวิ่งอย่าวิ่งไปเหยียบหน้ามันนะนะครับ monster พวกนี้จะเกิดแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่เกิดแล้วนะครับนะผมไม่มั่นใจว่ามันตีหนึ่งร้อยยี่สิบตัวหรือเปล่าน่าประมาณร้อยกว่าตัวนะครับนะ เอ่อหลายครั้งนะครับที่ผู้เล่นหลายท่านไม่ผ่านก็คือการตี monster ไม่หมดนะครับนะดูหน้าดูหลังให้ดีๆนะครับมีตัวนำมีตัวตามนะครับนะตัวท้ายของตี้นะครับต้องคอยดูเช็คให้ดีว่า monster มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับเพราะ monster มันจะ ไม่เกิดนะครับแล้วก็มันจะตายครั้งเดียวแหละนะครับมันจะตายครั้งเดียวพยายามเก็บให้หมดพวกผมก็เหมือนกันนะครับบางทีก็มองข้ามไปบ้างตัวสองตัวนะครับนะแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ แนะนำนะครับด่านที่สี่นะครับสังเกต monster ปิด monster ให้หมดทุกตัวนะครับแบ่งเป็นสองทีมก็ได้ทีมหน้ากับทีมหลังนะครับนะแบ่งแบ่งให้ดีๆนะครับไม่งั้นชิบหายแน่นะครับส่วนมากอย่างที่บอกอ่ะเขาปิด monster ไม่หมดแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับง่ายๆครับง่ายๆเราจะวิ่งลากไม่ได้ทุกตัวนะครับนะมันจะลากได้แค่เป็นกองเดียวนะครับด่านนี้เวลาค่อนข้างน้อยนะครับเล่นมากไม่ได้นะครับไม่งั้นไม่ผ่านนะครับนะ โอเคครับด่านสุดท้ายนะครับของ dungeon ห้าด่านนะครับหรือ Out War นะครับก็ map นี้จะมีบอสบิวอยู่นะครับแต่เป็นบอสบิวที่ก่ำมากกากมากนะครับด่านนี้จะมีหมานะครับและหมาจะวิ่งไล่นะครับให้เพื่อนๆระวังให้ดีนะครับหมาวิ่งไล่ผมขอย้ำนะทั้งกงจักรทั้งหมาวิ่งไล่หมดนะครับนะให้เพื่อนๆให้เพื่อนคนนึงนะครับคอยวิ่งเอ่อดึงมอนออกไปนะครับแล้วเราก็วิ่งไปคนละทางกับเพื่อนนะครับนะ มันมันมันง่ายกว่านะครับมันง่ายกว่านะครับให้คนหนึงล่อไปดีกว่านะครับหมาวิ่งไล่นะครับขอย้ำอีกทีว่าหมาวิ่งไล่นะครับด่านนี้มีบอสบิวตัวเดียวอยู่ตรงกลางนะครับนะเห็นไหมหมาวิ่งไล่นะครับอย่าเล่นโง่เด็ดขาดนะครับระวังกงจักหน้ากงจักหลังให้ดีๆนะครับเพราะกงจักมันชอบล้อหลอก <laughs> นะปิดมอนแป๊บเดียวครับนะปิดมอนแป๊บเดียวตายนะครับแต่เอ่อบอสมันค่อนข้างตีแรงนะครับก็ให้พระคอยคงคอยฮิวให้เรียบร้อยนะครับนะอย่าวิ่งลากหมาใส่เพื่อนเด็ดขาดนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับการลงด่าน Out of War นะครับหรือ ห้า ด่านที่ทุกคนเรียกกัน ถ้าเพื่อนๆลงไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ได้นะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะถ้าผมสอนได้ก็จะสอนถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับแล้วก็ไปโหลด RAN Iconic ไปเล่นกันเยอะๆนะครับใครอยากกด point นะครับฝากแม่ค้า QUEEN นะครับกด point ขายเอ็มแสงดงแสงดาวนะครับนะก็ฝากแม่ค้า QUEEN ไปด้วยรับกงรับกลางนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายใครลงไม่เป็นหัดลงซะนะครับได้ของรางวัลมากมายนะครับน้ำยาเอ่อของต่างๆมันเยอะนะครับได้เยอะมากได้เงินเยอะด้วยนะครับนะไปขอบคุณครับ